สวัสดีครับนักเรียน ชั่วโมงที่แล้ว เราได้พูดถึง เรื่องสั้น ว่า มีแนวการเขียนอย่างไร แล้วก็ให้นักเรียนได้เขียนวิเคราะห์ โดยได้ดู ละครประกอบซึ่งเป็นเรื่องจริงๆที่แทนที่จะไปอ่านก็ให้ดูเลย ชั่วโมงนี้ก็เหมือนกันเนี่ยก็จะมาตลบทั้งหมดว่า ไม่ว่าจะนวนิยายหรือเรื่องสั้นยังไงก็ตามที ถ้าเราพูดถึง งานเขียนเนี่ย มันก็จะต้องมาพูดถึงจุดมุ่งหมายของการเขียน แต่คำว่าจุดมุ่งหมายของการเขียนเนี่ย เพื่ออะไร แล้วนักเรียนก็สามารถบอกได้แล้วก็เอามาเขียนแสดงความคิดเห็นได้ แต่ว่าก่อนที่จะไปพูดถึงจุดมุ่งหมายของการเขียน ก็จะบอกซะก่อนว่าการเขียนนี่คืออะไร บางทีเขาเรียกว่าจุดมุ่งหมายหรือจุดประสงค์หรือเจตนารมณ์ก็แล้วแต่ คือคือนักเรียนต้องตีให้ออกเวลาไปเรียนในระดับสูงขึ้น นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกเวลาไปเรียนในระดับปริญญาตรีเนี่ยแน่นอนตัวนี้จะเป็นตัวเชื่อมโยง นักเรียนตั้งใจให้ดีนะฮะตอนช่วงหลังมันจะมุ่งให้นักเรียนได้ฝึกกันจริงๆฝึกกันจริงๆจากเรื่องที่ให้เป็นละคร ออกมาจริงๆก็หมายถึงการเขียนนั่นแหละ นะ แล้วขึ้นสไลด์ให้ดูก่อนว่าการเขียนเนี่ยมันมันคืออะไรอันนี้นักเรียนต้องทำความเข้าใจให้ได้การเขียนเนี่ยเป็นการสื่อสารที่ถ่ายทอดออกมาเป็นตัวอักษร อันนี้เป็นคำนิยาม เพื่อสื่อความรู้ความคิดประสบการณ์และอารมณ์ ความรู้สึก เห็นไหม จากผู้เขียนไปยังผู้อ่าน จากผู้เขียนไปยังผู้อ่าน นักเรียนทำความเข้าใจในสไลด์นี้ให้ได้การเขียนเป็นการสื่อสารที่ถ่ายทอดออกมาเป็นตัวอักษรอันนี้เป็นการให้คำนิยาม ของคำว่าการเขียน หมายถึงว่าการเขียนในรูปแบบไหนก็ตามครับอันนี้หมายถึงการเขียนทั่วไป เพื่ออะไรเพื่อสื่อความรู้ ความรู้ในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ไปยังผู้อ่าน หรือสื่อความคิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งไปยังผู้อ่าน สื่อประสบการณ์เรื่องใดเรื่องหนึ่งจากผู้เขียนไปยังผู้อ่านสื่ออารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่ง จากผู้เขียนไปยังผู้อ่าน หรือ สื่อความรู้สึก อย่างใดอย่างหนึ่ง จากผู้เขียนไปยังผู้อ่านนี่ชัดเจน ทีนี้สไลด์ต่อไปเนี่ยจะทำเป็นผังให้ดู นักเรียนดูให้ดีนะฮะสไลด์ต่อไปอ่ะสไลด์ต่อไปครับทีนี้ อ่าเขาสื่อออกมาอย่างไรนะการเขียน เป็นการสื่อสารที่ถ่ายทอดออกมาเป็นตัวอักษรก็คือภาษานั่นเอง สื่อจากผู้เขียนไปยังผู้อ่าน ก็เช่นความรู้ ทัศนะ ความคิด ประสบการณ์อารมณ์ความรู้สึกเนี่ยเพิ่มขึ้นมา ในสไลด์ที่หนึ่งเราไม่ได้พูดถึงทัศนะไม่เป็นไรมาเติมตรงนี้ให้เห็น ความรู้ทัศนะความคิดประสบการณ์อารมณ์ความรู้สึก ยังมีมากกว่านั้นถ้านักเรียนสามารถจะเพิ่มได้สื่ออะไรบ้าง สื่อจากผู้เขียนไปยังผู้อ่าน สื่อออกมาเป็นภาษาก็คือเป็นตัวอักษรที่เขาเรียกว่าลายลักษณ์อักษรจะเป็นเรื่องสั้นนวนิยายบทความสารคดีได้ทั้งนั้น ได้ทั้งนั้น แต่ว่าไอ้ที่จะแสดงทัศนะมากที่สุด ก็คือบทความ ถ้าความรู้เนี่ยก็ได้งานวิชาการความคิดความคิดทัศนะเนี่ยบทความได้ประสบการณ์ก็ได้ทั้งนั้นเล่าเรื่องอารมณ์เนี่ย ได้ทั้งนั้นความรู้สึกอาจจะเป็นในเรื่องของเรื่องสั้นนวนิยาย สารคดีบทความได้ทั้งนั้นแต่ว่าก็ต้องมาดูว่าอันไหนมันเหมาะที่จะเขียนเพื่อแสดงความรู้ เพื่อสื่อทัศนะความคิดประสบการณ์อารมณ์ ทีนี้เราก็มาพูดถึงจุดมุ่งหมายของการเขียน จุดมุ่งหมายของการเขียน ก็คือผู้เขียนนะเขาเขาถ่ายทอดเขาบอกจุดมุ่งหมายของเขาเพื่อให้ผู้อ่านทราบเรื่องอะไรอะ แล้วแล้วเขามีวิธีการอย่างไรล่ะเขาจะเขียนแบบไหนล่ะ สไลด์ต่อไปจะบอก สไลด์ต่อไปบอกเลยครับ เนี่ยเพื่อเล่าเรื่อง เพื่ออธิบาย เพื่อแสดงความคิดเห็นเพื่อสร้างจินตนาการ เพื่อกิจธุระและเพื่อโน้มน้าวใจ เพื่อโน้มน้าวใจนะ เรื่องบางเรื่องเนี่ยจุดมุ่งหมายเป็นการเล่าเรื่องบางเรื่องก็เป็นเพื่อการอธิบายบางเรื่องก็เพื่อแสดงความคิดเห็น บางเรื่องก็เพื่อสร้างจินตนาการเช่นพวกบทกวีพวกบันเทิงคดีอะไรต่างๆบางเรื่องก็เพื่อกิจธุระ เช่น ในแวดวงธุรกิจในแวดวงราชการหนังสือติดต่อสื่อสารเพื่อโน้มน้าวใจเช่นการโฆษณา คำขวัญอะไรต่างๆมีเยอะแยะนะครับนั่นนะฮะนักเรียนก็พยายามตามให้ได้ อันนี้เป็นหลักวิทยาการที่ชัดเจน ทีนี้ลักษณะงานเขียนที่ดีจะเป็นอย่างไร ชัดเจนมากครับ ในระดับม ห้า ก็เรียนมาแล้วในระดับม หก ก็ต้องเรียนเรียนตลอดไปถึงระดับปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกนักเรียนก็ต้องเอาไอ้นี่ไปเป็นฐานความรู้ สไลด์ต่อไปบอกว่างานเขียนที่ดีลักษณะงานเขียนที่ดีคือยังไง มีความถูกต้องครับมีความชัดเจนมีความสละสลวยในด้านภาษาความคิดสร้างสรรค์ สำคัญที่สุดต้องสร้างสรรค์เนื้อหาต้องถูกต้อง ความหมายต้องชัดเจนภาษาที่เอามาใช้ต้องชัดเจนต้องสละสลวย ความคิดต้องสร้างสรรค์ไม่ใช่ความคิดเพื่อทำลาย เพราะว่าไอ้ความคิดมันมีอยู่สามอย่าง ความคิดหนึ่ง ในเชิงบวกเรียกว่าสร้างสรรค์ สองความคิดในเชิงลบก็คือแบบทำลาย สามความคิดแบบกลางๆเนี่ยเขาเรียกว่า อันนี้เน้นที่ความคิดสร้างสรรค์ สร้างสรรค์เนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีถ้าหากว่าทำลายก็เป็นลบ แต่ว่ากลางๆเนี่ยก็ไม่เข้าใครออกใครก็ ก็ก็กลางๆก็มีเราพูดอะไรเราพูดกลางๆนักเรียนจะจะเพิ่มไปก็ได้แต่ว่าในแง่ของงานเขียนเราเน้นไปที่น้ำหนักว่าถูกต้องชัดเจนสละสลวยสร้างสรรค์เนี่ยมันงานเขียนที่ดี ถามว่าเป็นกลางดีไหมดีดีมากบางสถานการณ์เราจำเป็นต้องแสดงความคิดที่เป็นกลางซึ่งก็ถือว่ามันสร้างสรรค์ นะฮะนักเรียนจะเพิ่มไปก็ได้ <coughs> ทีนี้ การใช้กระบวนการเขียนเนี่ยเราจะพัฒนางานเขียนให้ก้าวหน้าได้อย่างไรสไลด์ต่อไปจะบอก การเลือกเรื่อง ซึ่งเอามาพูดบ่อยๆการกำหนดขอบเขตการเขียนโครงเรื่องรวบรวมข้อมูลเรียบเรียงเรื่องแล้วก็ตรวจทานแก้ไข เอามาใช้ในการเขียนทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นบทความสารคดีเรื่องสั้นนวนิยาย แม้แต่บทละครไม่ว่าจะบทละคร วิทยุเวทีทีวี ได้ทั้งนั้น ได้ทั้งนั้นครับสุดท้ายก็คือเมื่อเราเขียนแล้วคือการเรียบเรียงอ่ะแล้วก็ต้องมาตรวจทานขั้นสุดท้าย นะฮะต่อไปก็นำออกสู่สาธารณะก็คือการเผยแพร่ ออกสู่สาธารณะมีหลายรูปแบบเช่นจัดพิมพ์จัดอะไรก็ว่ากันไป นะฮะ การเขียนที่ดีต้องมีจรรยาบรรณ นักเรียน ต้องมีจรรยาบรรณ สไลด์ต่อไปจะบอก ลูกศิษย์ครูณรงค์ฤทธิ์เป็นนักเขียนนักคิดนักอะไร อันดับแรกบอกแล้วครับมีจรรยาบรรณความรับผิดชอบ อย่าเขียนเพื่อยุแย่อย่าเขียนเพื่อสามัคคีเพศ ให้มันเป็นสามัคคีปลองดองสมานฉันท์ไม่ใช่สามัคคีเพศคือทำลาย ทำลายส่วนรวมแต่ความสามัคคี การตรวจสอบความถูกต้องก่อนจะนำออกสู่สาธารณะต้องตรวจสอบ การอ้างอิงแหล่งข้อมูลต้องระมัดระวัง เราไปอธิบายเราไปลอกเข้ามาหรือไม่ต้องทำให้ถูกจรรยาบรรณต้องอ้างอิงให้ถูกต้องมาจากไหนใครเป็นคนเขียนต้องมีฟุตโนตเชิงอรรถบรรณานุกรม เนี่ยถ้าเป็นการเขียนในเชิงวิชาการ เพราะว่าการที่เราไปลอกคนอื่นเข้ามาเนี่ยมันเป็นการขโมยความคิดเขาไม่ดี ไม่ดีเป็นความคิดของของใครเราก็ให้เกียรติ เอาความเที่ยงธรรม อันนี้สำคัญ อย่าเอ็นเอียง นะฮะ และสำคัญที่สุดสะอาดเรียบร้อยแม้แต่แผ่นกระดาษที่เขียนหมึกที่เขียน แม้แต่รวมไปถึงการพิมพ์อะไรสะอาดเรียบร้อยในที่หมายถึงความบริสุทธิ์ใจด้วย ความบริสุทธิ์ใจความบริสุทธิ์ของงาน ก็รวมถึงความสะอาดเรียบร้อยด้วยสมัยก่อนเขาว่าความสะอาดเรียบร้อยหมายความว่าเขียนด้วยกระดาษที่ดีหมึกที่ดีให้เป็นถูกต้องแต่ปัจจุบันนี้หมายถึงความสะอาดทางจิตใจของผู้เขียนด้วย เสริมเติมแต่งไปอย่างนั้นมิฉะนั้นก็จะใช้การเขียนนี่ทำลายคนอื่น นะครับ มิฉะนั้นก็จะใช้การเขียนเนี่ยทำลายคนอื่นไป อ่า สไลด์ต่อไปบอกว่าการเขียนเป็นลักษณะที่มีความสำคัญสำหรับมนุษย์มาก เนื่องจากเป็นเครื่องแสดงออกของความรู้ ความคิดและความรู้สึกของมนุษย์ใช้ในการวัดความเจริญของมนุษย์ใช้สื่อสารทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคต อันนี้ไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องอธิบายครับ นักเรียนบันทึกไปก็ได้คำตอบชัดเจน นักเรียนอธิบายแล้วได้คำตอบชัดเจน อ่ะพระประชานุเคราะห์ยี่สิบเจ็ดทันนะ พระประชานุเคราะห์ที่ หนองม่วงลพบุรีก็คงจะทัน ก็ทันทุกโรงเรียนนะครับไม่ใช่พระราชประชานุเคราะห์ทุกโรงเรียน สังวานวิทย์ที่อำเภอแม่เสรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอนทัน ที่ประเทศลาว โรงเรียนที่กำลังเรียนอยู่ก็คงจะทันก็มีหลายคนพอได้ชั่วโมงภาษาไทยก็มา มาเรียนก็ดีครับมีอะไรก็ตอบมา ที่ มัธยมสมบูรณ์ที่แขวงบ่อแก้วเป็นยังไงมัธยมหลัก หกสิบเจ็ดที่นครเวียงจันทร์หรือ มัธยมสมบูรณ์ สันติภาพที่กำแพงเวียงจันทร์ติดกับประตูชัยนี่เขาก็เรียน อ่ะ ถ้าสงสัยก็ บอกมา จะได้ตอบให้ชัดเจน สไลด์ต่อไปครับประเภทของการเขียน ทบทวนอีกนักเรียนว่ากันมาแล้ว ตั้งแต่ม ห้า จริงๆอาการเขียนนักเรียนเรียนมาตั้งแต่อนุบาล เรียงความย่อความอธิบายแสดงทัศนะสารคดีบันเทิงคดี สร้างสรรค์ โครงงานเนี่ยเรียงความ อันนี้นักเรียนฝึกแน่นอน บางตำราก็เพิ่มเติมแล้วก็ความเรียง แล้วก็ย่อความ แล้วอธิบาย แสดงทัศนะการแสดงทัศนะเช่นพวกบทความสารคดีนี่เป็นเนื้อหาข้อเท็จจริงเป็นวิชาการบันเทิงคดีก็เป็นพวกนวนิยายเรื่องสั้นอะไรก็ว่าไปสร้างสรรค์ งานสร้างสรรค์ในบันเทิงคดีก็เป็นงานสร้างสรรค์ได้สารคดีก็เป็นงานสร้างสรรค์เพราะฉะนั้นคำว่างานสร้างสรรค์นี่ ควบคุมไปหมดโครงงานอีโครงงานเนี่ยนักเรียนต้องทำตั้งแต่ม หนึ่ง จนถึงม หก แล้วไปเรียนจนถึงระดับปริญญาเอกก็ต้องเขียนโครงงานโครงงานวิทยาศาสตร์โครงงานภาษาไทยปัจจุบันนี้กำลังโด่งดัง โครงงานเศรษฐกิจแบบพอเพียง อ่ะโครงงานเศรษฐกิจแบบพอเพียงนักเรียนก็ต้องทำได้ เขียนยังไงจะทำเรื่องอะไรเงี้ยอ้าวสรุปสไลด์สุดท้าย สรุปได้ว่าการเขียนเป็นเครื่องมือถ่ายทอด มรดกทางปัญญาเป็นสื่อในการกระจายความรู้ความคิดบันทึกเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสังคมเพื่อให้คนรุ่นหลังได้รับรู้ โอ้โห ข้อความเนี่ยกระชับกระชับไม่ต้องอธิบาย งานเขียนเป็นเครื่องมือถ่ายทอดมรดกทางปัญญาถ่ายทอดจากอดีตมาถึงปัจจุบันถ่ายทอดปัจจุบันไปถึงอนาคต เป็นสื่อในการกระจายความรู้ความคิด เรามีความรู้ความคิดอะไรก็ใช้การเขียนนี่เป็นสื่อ บันทึกเรื่องราวเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในทางประวัติศาสตร์ในทางการเมืองเศรษฐกิจปัญหาบ้านเมืองเหตุการณ์ มันเกิดอะไรขึ้นบันทึกไว้ได้ทั้งหมดนะฮะเพื่อให้คนรุ่นหลังได้รับรู้ นะครับ รับรู้ได้ทั้งนั้นครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่มันเป็นทางทำลายทางบวกขอให้รับรู้เพื่อให้เกิดความคิดในการพัฒนา เพื่อให้เกิดความคิดในการพัฒนา